สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เราก็มีข่าวดี
เราได้สกุชชี่มาจากของเด็กจิ๋วนะคะ
เราก็ร่วมกิจกรรมนะคะ ที่เขาแจกพันล้านวิวสกุชี่โดนัทไอบูมนะคะ
เย้
เเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดพัสดุกันเลย
ค่ะ เปิดเปิดกันเล ยเย้ แกะก่อนนะคะ ใช้อะไรในการแกะอุ้ยได้แล้วค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็จะมาแกะกันเลยนะคะ
แกะกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแกะพูดหน่อยว่า โอเคค่ะ ตัดเลยนะคะ
โอเค
โอเค
ทีนี้ตัดกล้อง
ใช้สกอตเทป แกะ พอแล้ว นี่ตื่นเต้น
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อนนะคะว่าจะได้สีอะไรเดี๋ยวก่อน
มันจะสี มันมีสีสีนะคะ สีชมพู สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีขาวค่ะ
สีขาว พี่ว่าสีฟ้า
หรือว่าสีชมพู
พี่ถ่ายถูก <laughs> ล้อเล่น ยังไม่รู้นะคะ อ้าว
สีชมพูจริงๆด้วย เห็นไหมทายถูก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 
นี่นะคะ
เอ้ย
ให้ดูแพ็กเกจก่อน
น่ารักมากๆเลย
แพ็กเกจของโดนัทไอบูมนะคะ
เป็นของไอบูมค่ะสโลว์มากๆเลย
นี่
เราจะมาลองเล่นกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนให้ดูแพ็กเกจก่อน
ข้างหลังก็จะมีภาษาญี่ปุ่นนี่อ่านไม่ออกนะคะ
ไอบูม เดี๋ยวขอเล่นในแพ็กเกจนะคะ อ่า โอ
โอ้สโลว์มากๆเลยค่ะ
้
โอ้ เดี๋ยว ดมกลิ่นในนี้นะคะ กลิ่นก็หอมๆ
หอมออกนอกแพ็กเกจเลยค่ะ
เป็นสตรอเบอรี่โดนัท
สีชมพูสตรอเบอรี่
นี่ค่ะ มากๆเลยนะคะ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนกับการแกะพัสดุจากเด็กจิ๋ว
ขอลาไปก่อนครับ เด็กจิ๋ว
บ๊ายบา
บาย
ย